อ่า สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ พบกับผมเนตรนภาดั้มซิ่งครับ ครับมาถึงหน้างานแล้วครับ เจ้าส้มลาย ทำทางให้ รถเทรลเลอร์ลงครับ อาจจะสั่นหน่อยๆนะครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยเจ้าส้มลาย พร้อมลุยพรุ่งนี้ครับ อยู่ในป่าในดงครับ ทำทางลงครับ เจ้าส้มลาย มีลั่นครับมีลั่นพวกเนี้ย พอดิน ดูเหมือนจะหนืดๆหน่อยครับ วันนี้ก็มา รถ หมอตาลครับ หนึ่งคันเข็นถังน้ำมาครับ นี่กำลังทำทางลงครับใกล้จะเสร็จแล้วฮะ ด้าน โอ้ ไม่ทันออกแรงเลยล่ะ โอ้ ดันต้นไม้ไม่ต้องออกแรงเลยครับ นี่ครับพี่ตาลก็เอาเจ้าซูเปอร์เกตไปจอดนู่น ถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยครับพรุ่งนี้รอชมคลิปเลยครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเนตรนภาดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ